เรื่องดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ เรื่องดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลับตาตั้งจิตสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าเรื่องดีๆใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรนะคะ ใครที่รู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณแน่นอนแหละ เดี๋ยวฟังด้วยกัน ใครที่รู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกสับสน รู้สึกไม่เป็นสมาธิ เลื่อนผ่านไปได้เลยอ่ะมาดูกันค่ะว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คืออะไร ว้าว ต้องบอกเลยนะคะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้มันเหมือนกับว่าคุณน่าจะได้เจอคนมากมายหลากหลาย มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ ได้เจอคนกลุ่มใหม่ๆ ได้ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ได้มี connection ใหม่ๆนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้พิสูจน์ตัวเองในแง่ของการทำงานกับผู้คนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ คืออะไรอีกนอกจากการได้พบเจอกับผู้คนมากมาย โอ้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้เติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะ เออ เป็นไปได้ในเรื่องของการงาน คุณน่าจะได้ทำงานกับคนหมู่มากนะ แล้วมันเหมือนกับจะทำให้คุณมีทักษะ มีความสามารถเพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเติบโตหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถในการปรับตัวในการทำงานกับผู้คนของคุณ และทำให้คุณได้มีโอกาสดีๆที่จะได้ขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะ เป็นไปได้เลยว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับคนหลายๆคน ได้เจอกับคนกลุ่มใหม่ ทำให้คุณน่ะได้เฉิดฉาย ทำให้มีคนรู้จักคุณมากขึ้น แล้วมีโอกาสที่จะมีคนที่จะเห็น เห็น เอ่อ เห็นเสน่ห์ในตัวคุณ และอาจจะอยากสร้างสัมพันธ์ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะ เวลายังเหลือขอใบสุดท้ายหน่อยค่ะ เรื่องดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ อืมงานเข้านะ แล้วทำให้เงินเข้าด้วยนะ ดูเหมือนกับว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะทำให้คุณมีโอกาสทางการงานค่อนข้างสูง และส่งผลให้คุณมีการเงินค่อนข้างดีด้วย ส่งผลไปอีกในเรื่องของความรัก ทำให้ได้เจอคนมากมากมายหลากหลายนะ ทำให้มีโอกาสมี